วันนี้นะครับสวัสดีวันใหม่ จะไปกินข้าวหมูกรอบ ร้านที่เคยมากินเพราะคราวที่แล้วไม่ได้กินหมูแดง แล้วก็อยากลองข้าวมันไก่เขาด้วย จะไปดูว่าเราชอบไหม ไปหิวมาก
มันคือข้าวมันไก่ย่าง
ข้าวเสร็จแล้ว เราสองคนก็มาหาร้านกาแฟนั่งดื่มต่อกันค่ะ ร้านที่เราเลือกคือร้าน Great Shot นะคะ อยู่ในโรงแรม Photo Hotels แถวแถวเกาะสิเหร่ค่ะ ร้านนี้เข้ามาตกแต่งด้วยบรรยากาศโทนสีแดง ให้ feel คล้ายๆห้องฟิล์มล้างรูปเลยค่ะ เอวากับพี่ต้นชอบชอบ
ก็เห็นวิวทะเล มันเป็นของโรงแรมอะไรนะ
ของแล้วโฟโต้
ดื่มกาแฟถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยเราก็กลับกันค่ะ หลังจากกลับถึงห้องเราก็พักผ่อนกันอย่างเต็มที่ เพราะว่าพรุ่งนี้เพื่อนพี่ต้นมาแล้ว เตรียมแรงพร้อม เจอเพื่อนๆสนุกสนานค่ะ
สวัสดีวันใหม่ค่ะ เรากำลังจะไปทานข้าวเช้ากันนั่นก็คือ ข้าวมันไก่ชื่อร้านว่าโกต้าค่ะ
เช้าที่ 3 ที่กินข้าวมันไก่ เพราะว่าเราอยู่นานเราก็ลองไปเรื่อยๆ เลือกที่เราชอบเพราะความชอบของแต่ละคนไม่เหมือนกัน
ชอบกินน้ำชาแบบนี้
และที่ขาดไม่ได้นี่ผัก
ผัก
นะข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่หมูแดง ของพี่ต้นข้าวมันไก่เครื่องใน
นี่เขาบอกเคยมาทานไหมน้ำจิ้ม
คือน้ำจิ้มผสมกันสี่อย่างนะ ใส่อย่างละนิดอย่างละนิด
เราต้องผสมกัน
ใช่ค่ะ ถ้าไม่ผสมกันจะไม่ออกสูตรที่ร้าน
อ๋อ
ใส่อย่างละนิดถ้าชอบหวานก็ใส่นี่เพิ่มก็ได้ ถ้าชอบเปรี้ยวก็ใส่นี่เพิ่มจ้ะใส่อย่างละนิดอย่างละนิดใส่
ผสมอย่างละนิด
พี่ขออนุญาตทำให้ ใส่นี้ไปช้อนหนึ่ง อ่ะถึงภูเก็ตแล้ว ต้องเป็นแบบนี้ถึงภูเก็ตแล้วค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
เชิญเลยครับ ลองชิมดู
เมื่อกี้เขาสอนใส่น้ำจิ้ม น้ำจิ้มหมดเลย ไม่งั้นเราไม่ถึงภูเก็ตนะ แล้วก็เนี่ย น้ำชานี่หอมมาก ข้าวหอม หมูแดงอร่อย ก็เป็นน้ำซุปหวานหวานเป็นสไตล์ข้าวมันไก่แบบภูเก็ตว่าติดใจจะลองปรุงนะ คือถ้าพี่เขาไม่บอกนี่ก็ไม่รู้เลยเนาะ
ก็จะกินอันนี้แยกกันไปเลยรอยรอย กินได้กับไรก็รอย
ข้าวมันไก่แต่ละจังหวัดก็จะมีความไม่เหมือนกันนะครับถ้าจังหวัดภูเก็ตเท่าที่ผมลองแค่ไม่กี่ร้านอยู่ ร้านเนี้ยรู้สึกว่า มีความแปลกกว่าที่อื่น ก็มาลองนะโดยส่วนตัวอร่อย คือเรามากินก็ต้องมากินที่มันไม่เหมือนที่อื่นนะโกต้า โกต้า
ทำอะไรอยู่คะ
ช่วยเพื่อนทำของเจ
ลังนี้เท่าไหร่ล่ะคะ
ยอดขายน้ำหอมเจวิคือตอนแรกอะตอนผมกับเอวาเริ่มทำอะเดือนแรกไม่มีคนสั่งแต่ก็โพสต์โพสต์โพสต์ไปจนแบบขึ้นเดือนที่3อยู่ดีแบบ 1,000 กล่องเริ่มจาก 1,000 กล่องเป็นแบบ10,000 กล่องตอนนี้ก็คือแบบว่ายอดผลิตไม่ทันถ้าไงก็ฝากใครอยากเป็นตัวแทนน้ำหอมวีวีน้ำหอมวีวีก็มาวันนี้เดี๋ยวเราพรุ่งนี้เรามีฉลองตัวแทนจำหน่าย
วิธีใช้ใช้ไงคะ
เอาไปจุด เนี่ย ใส่ก้านธูปแต่ถ้าเกิดสมมุติใครอยากจะหอมมากกว่านี้ก็เทราดตัวก็ได้นะน้ำหอมบีบี้เดี๋ยวจะมีงานเลี้ยงตัวแทนประสบความสำเร็จ แขกมาจากหลายภูมิภาคเลยถ้าไงก็มาเป็นครอบครัวเดียวกับเรา
ภาคเหนือ มีจังหวัดไหนมาบ้างคะ
ไปเร็วแพ็คของให้ลูกค้าก่อนลูกค้าไม่ทันละจากที่เมื่อเช้ากินข้าวมันไก่นะครับเจ้าของร้านข้าวมันไก่ก็แนะนำให้เรามากิน หมี่ฮกเกี้ยนชื่อร้านโกลาใช้เตาถ่านผัดไฟในเตาถ่านแรงมากวัยรุ่นแรงจริง หิวมากเพราะว่าเลือกที่จะมาบ่าย 2 โมงกว่าเพราะว่ากลัวว่าคนเยอะกินหมูสเต๊ะไปก่อนหมูสเต๊ะนุ่มๆนะ
อันนี้คือหมี่หุ้นนี่นะคะ ยังไม่ได้ชิม เดี๋ยวรอหมี่ฮกเกี้ยน
หมี่ฮกเกี้ยนนะครับนี่ มีไข่แดง ปุ๊บ เยิ้มๆ แล้วก็คลุก อันนี้มีทะเลด้วย มีปลาหมึก นี่อะไรนะ
หมี่หุ้น
คล้ายๆผัดซีอิ๊ว แต่อันนี้ ไม่เหมือนราดหน้านะได้รสชาติ ที่ไม่เคยได้แปลกดีแล้วกินกับ
อธิบายไม่ถูก
หอมแดงนะได้ feel ทะเลทะเล แบบจีนๆ การจะได้รสชาติที่เต็มๆมันต้องกินเต็มปากเต็มคำพร้อมกับน้ำเนี่ยน้ำจะได้กินทะเลทะเล แต่ถ้าชิมไปเฉยแล้วเอ๊ะเอ๊ะ ก็เอ๊ะแต่เอ๊ะแบบเต็มปากเต็มคำตอนแรกเราว่าอิ่มแล้วแต่พอว่าเมื่อกี้ตอนเดินไปอ่ะเห็นร้านนี้ดูดิขนมตลาดแบบขนมโบราณนะ
ใครชอบ
อันนี้คือไส้อะไรอะครับ
นะคะ มีเผือกถั่วหวานถั่วเค็มค่ะถั่วแดง
ที่รักอยากชิมไหม
ได้ซื้อไปกินด้วยกันนะ
เอาถั่วเค็มแล้วก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะครับที่ร้านนี้ขนมโกอ่อน นี่อันนี้น่ากินอ่ะ อะไรก็ไม่รู้
เอาไปชิม
ขนมอะไรอ่านสิ
ขนมก้องหยุ่น เอาไหม
เอาดิ
ไหน
จริงๆมีอีกหลากหลายเลยขนมไปดูขนมกันแล้วก็ห่ออย่างนี้ด้วยนะนี่ อ๋อหรือว่านี่คือกล้องหยุ่นแบบหั่น
เป็นไรอ่ะ
แต่มันใหญ่มากเลยอ่ะ
อะไรอ่ะทำไมทำหน้าอย่างนั้นน่ะทำหน้าแบบเมื่อกี้บอกก่อน
เอาไปลองสองอย่างก่อน
ช็อกอะไร
อยากกินนู่นมีอย่างนั้นด้วย ความรู้สึกว่าถ้าไม่กลัวอ้วนเลยซื้อมาเยอะๆเลยกินแล้วเราต้องกินขนมตามนะครับขนมก้องหยุ่นอร่อยจังยังไม่ได้กินเลยคล้ายขนมตังเมงาสอดไส้ถั่วลิสงบดหวานมันหนึ่งในขนมว่างยามบ่ายของ Phuket รสชาติหวานมันอัดแน่นไปด้วยถั่วลิสงคุณภาพล้วนๆผ่านการทำให้สุกด้วยเตาถ่าน
เออเต้าถ่านอีกแล้ว
เตาถ่านอีกแล้วตอนแรกเขามีเป็นก้อนใหญ่แต่ว่า
หันไปเห็น
หันไปเห็นก้อนเล็กฮะ หอมถั่วลิสงเลย นึกถึงตอนสมัยก่อนเลยตอนอากงทำให้กินอ่ะ
อากงไหน
อากงในทีวี ชิมสิ
อร่อยอ่ะ รสชาติเหมือนตอนเด็กๆที่เอวาเคยกินจริง
จริงเหรอ
จริง
นี่ หัวตัด
ใช่
ตังเมข้างในมันเหมือนขนมนั่น ที่มันยืดๆอ่ะ
ใช่
เดี๋ยวไปหาดูในเน็ตเขาเรียกว่าอะไรตอนเด็กๆกินบ่อย ที่ยืดยืดเป็นวงแหวนยืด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 แล้วก็พันแต่นั้นจะใส่แอลมอนด์ใส่อะไรเต็มไปหมดเลย
นี่ชื่อขนมอะไรคะ
ขนมเปี๊ยะเนี่ยมั้ง
ไส้อะไร
ไส้ถั่วไข่เค็ม มันแตกต่างจากที่เราซื้อ แตกต่างไหม
อร่อย
ไส้หอม แป้งไม่หนา
อร่อยเนาะ
เดี๋ยวจะไปซื้อกินอีกร้านพี่ข้าวมันไก่ก็แนะนำโอต้าวนะครับเป็นการกินครั้งแรกของเราสองคนชื่อร้านนี่ หอมมากเลย หอมสุดๆหอมละมุนละไม
หิวมากเลยตอนนี้โซซัสโซเซมากสั่งโอเต้าธรรมดาไปหนึ่งนะแล้วก็กินด้วยกันเอวาดูหน้าตานะถ้าให้เดาน่าจะคล้ายๆหอยทอด แต่ว่าไม่รู้เป็นไงแน่นได้แล้วนะคะโอเต้าเมื่อกี้อ่านเขาบอกว่ามันคือส่วนผสมของแป้งไข่แล้วก็หอยนางรมตัวเล็กหรือหอยจิบนั่นเองมีเผือกแคบหมู นี่เดี๋ยวเรามาชิมนะทุกคนหอยนางรมตัวเล็ก หอยจิบเดี๋ยวเราจะมาชิมนะคะ อร่อยอร่อยอันนี้อร่อยจริงๆ
ก็ขอกินถั่วงอกด้วย
ใครยิ้ม
ไอ้เต้ากินโอเต้าก่อนนะ
ได้เลยรักนะไอ้เต้า
เหมือนเขามีเผือกมันๆด้วยปะ
นี่ไง
อืม
เขาบอกว่ามันจะมีเผือกด้วยนะคะ
ถ้ากินกับซอสพริกอ่ะเออ
เอาไหม แต่จะบอกว่าไม่ต้องปรุงยังเลิศเลยเนาะ
อร่อยไม่เหมือนหอยทอดนะคล้ายแต่ไม่เหมือนไปกินกับซอสพริกกับเนี่ยปนๆมันก็ได้สัม เกือบจะเหมือนแต่มันไม่ใช่
อร่อย
มันคือโอเต้านะจ๊ะไอ้เต้า
มันควรกินคนละจานเนาะ ชอบอันนี้เอวาชอบค่ะกินคนเดียวไม่แบ่งพี่ต้นแล้ว อร่อยอ่ะ
คาดเดาไม่ได้ว่า อะไรมันคือเผือกมันคือแป้งมันคือ ดีว่าเรากินได้หมดไงแต่ถ้าใครไม่กินเผือกก็คือ
สั่งได้มั้ง
เอ้าเหรอ
บอกเขาว่าไม่ใส่เผือก
แต่เรากินได้หมดทุกอย่างไง
ใช่
ไปกินคำเดี๋ยวให้เอวากินละรู้นะว่าคนถ่ายหิวใครมา Phuket ก็มาลองเลยนะครับเป็น original ของ Phuket ลองแล้วจะได้รู้ว่าคุณชอบหรือไม่ชอบแต่เราชอบไปแล้ว เราตะลุยกินย่านเนี้ยเริ่มแต่ข้าวมันไก่จนพี่เจ้าของร้านอ่ะบอกมาแล้ววันนี้เรากินแถวนี้ทั้งหมดเลยเป็นเรื่องน่าบังเอิญที่น่ารักมากเดี๋ยวเราไปต่อนะชื่อร้านเจริญสุขครับ
Everybody shake it baby.
เดี๋ยวครับ เราอยากเป็นจอมยุทธจะไม่หยุดที่หนึ่งไห จะขาดนารีได้อย่างไร
สำหรับกันแล้วกันนะครับผม
แค่หนึ่งไหมันยังไม่พอ
มีหลายอย่างให้เลือกนะขอบคุณคุณครูที่สอน
ยินดีมากมิตรสหาย